การรักษาความสมบูรณ์แข็งแรงของร่างกายเป็นปัจจัยของเศรษฐกิจที่ดีและสังคมที่มั่นคง เพราะร่างกายที่แข็งแรงนั้นโดยปกติจะอำนวยผลให้สุขภาพจิตสมบูรณ์ และเมื่อสุขภาพดีพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจแล้วย่อมมีกำลังทำประโยชน์สร้างสรรค์เศรษฐกิจและสังคมของบ้านเมืองได้เต็มที่ การพัฒนาการแพทย์ในชนบทแนวพระราชดำรัสนับว่ามีความสำคัญเป็นปฐมบทต่อการพัฒนาสังคมชุมชนและประเทศ โดยเฉพาะพื้นที่ที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ เช่นตามสถานีอนามัยในท้องถิ่นที่ห่างไกล พลังงานทดแทนได้แก่ไบโอดีเซลหรือแผงโซลาร์เซลล์ที่สามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายและลดมลภาวะจากการใช้พลังงานเชื้อเพลิงเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าในพื้นที่ได้เป็นอย่างมาก ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกๆด้าน โดยเฉพาะในระดับรากหญ้า